ช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าคดีสังหารนักท่องเที่ยว ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมประชุมเร่งรัดติดตามการสอบสวนคดีสังหารโหดนักท่องเที่ยวชาวแคนาดา ความคืบหน้ากรณีสองคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงชาวต่างชาติเสียชีวิตหน้าวิลล่าหรูในพื้นที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตล่าสุดวันนี้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและคณะได้เข้าร่วมประชุมเร่งรัดติดตามการสืบสวนสอบสวนกรณีนายซิงแมนดีฟสัญชาติแคนาดาถูกยิงเสียชีวิตบริเวณหน้าวิลล่าในพื้นที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตร่วมกับทีมตำรวจชุดสืบสวนและคลี่คลายคดีดังกล่าวเมื่อเดินทางมาถึงก็ได้เข้าห้องประชุมที่ชั้นสามตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตทันทีโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด
ทั้งนี้คาดการณ์นะคะว่าจากที่มีคำสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งตรวจสอบประวัติความชัดเจนของผู้ตายค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนและมีส่วนเกี่ยวพันกับคดีผิดกฎหมายใดบ้างทั้งในประเทศแคนาดาและก็ประเทศอินเดียหลังจากพบว่าผู้ที่เสียชีวิตค่ะได้มีการปลอมแปลงตัวตนค่ะโดยใช้ชื่อแล้วก็พาสปอร์ตของผู้อื่นในการเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยรวมไปถึงการตรวจสอบด้วยนะคะว่าทางคนร้ายทั้งสองคนเป็นคนสัญชาติใดมีประวัติทำความผิดกฎหมายหรือว่ามีประวัติพัวพันกับแก๊งมาเฟียต่างชาติแก๊งใดบ้างในส่วนของการเอ่อขออภัยค่ะในส่วนของบริเวณวิลล่าที่เกิดเหตุค่ะทางเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ยังคงเก็บหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะเส้นทางที่คนร้ายใช้ในการเข้ามาดูลาดเลาแล้วก็ในช่วงที่เข้ามาก่อเหตุด้วยเพื่อที่จะประมวลข้อมูลในการติดตามเป็นการติดตามหาคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดรวมไปถึงได้มีการนำเชือกค่ะมาปิดกั้นบริเวณทางขึ้นชายหาดที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
กว่าการสืบสวนก็ถือว่าเราเดินหน้าไป ได้น่าพอใจนะครับ รายละเอียดก็ขออนุญาตไม่ไม่เปิดเผยแล้วกัน อันนี้เราได้ข้อมูลจากต่างประเทศมานะครับ เราก็เราก็ตั้งเป็นประเด็นไว้ แต่ถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันคงตอบไม่มีใครยืนยันได้หรอกว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลที่เขาบอกมาก็คืออย่างแคนาดาเนี่ยเป็นข้อมูลของเมื่อหกปีที่แล้ว นะครับ ข้อมูลทางอินเดียเองเนี่ยเขากำลังประสานอยู่ เพราะเขาก็ยังไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติม นะเพราะเพราะวันนี้ก็อย่าเพิ่งไปฟันธงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ถ้าส่วนตัวถามเนี่ยก็ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลอื่นเลย นอกจากเรื่อง ที่เขาเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม